ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พบกับผมอีกแล้ว ปุ๊ชแนล มื้อนี้มาออกกำลังกายพี่น้องอีกแล้ว โอ้ย หลังจากที่หายไป 2 มื้อ ก็คือไปทำภารกิจส่วนตัวมา โดยเฉพาะพาแม่ไปหาป้าอยู่อำเภอเขื่องในนะครับ แล้วก็พา เพราะว่าป้าเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ เพิ่นก็เลยไปเบิ่งบ้านกันจั่งซี้นะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วจั่งซี้ แต่เสียดายที่บ่ได้อัดคลิปให้ลง เพราะว่าอย่างหนึ่ง ผมขับรถไง แม่ก็ขับบ่เป็นเนาะ ก็เลยจะกลายเป็นว่าผมขับผู้เดียว มันก็ โอ้ย เบิดแฮงไปก่อน <laughs> อยากพาไปพี่น้องให้เห็นอยู่ อุ้ย มื้อนี้มีแต่เหื่อพี่น้องเต็มโตเลย มื้อนี้ได้กิน ได้ข้าวแลงกินแล้วบ่พี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้มันเป็นมื้อสันวันดีอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย เมื่อย ปวดแข้งปวดขาปวดเนื้อปวดตัว แต่ว่าก็เพื่อต้องลดน้ำหนัก เพราะว่าแฮงร้านก็แฮงสิใกล้เปิดแล้ว เดี๋ยวสิก็ต้องกลับไปเฮ็ดงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องอันนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ต้องมาเว้าเรื่องอีผึ้งอีกคือเก่า เพราะว่าจั่งใดแล้วก็คือที่สุดของที่สุดแล้ว พี่น้องสังเกตเห็นแล้วแม่นบ่ คลิปล่าสุดของมันก็คือมันไปตัดผม สิเป็นนักเรียนมัธยมว่าซั่น โอ้ย อีถังแก๊ส <laughs> กูละนึกว่าอันนั้น กูนึกว่าโดเรมอน โดเรมอนมันก็บ่มีผมเนาะ อีนี่ก็กลมป๊อกคือกันบัดนี้พี่น้อง <laughs> อีโดเรมอน 2 <laughs> ถังแก๊สปิกนิก อีขาสั้น แต่แม่นมันขาสั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จริงๆ นี่พี่น้องก็คือ ถ้าเว้าตามความเป็นจริงแล้ว จริงๆ นัดกันไว้เด้พี่น้องว่า 2 มื้อที่ผ่านนี้ 2 มื้อที่ผ่านมานี่ ต้องเข้าไปที่สำนักงาน ผมเองก็ต้องเข้าไปหาน้องผึ้ง แต่จริงๆ ผมก็เลยบอกว่ารอบนี้ต้องขออภัยอีหลี เพราะว่าบ่ได้ไปแฮง เพราะว่าหยังหนึ่งติดภารกิจส่วนตัวอีหลี ก็เลยกลายเป็นว่าได้เลื่อนไอ้ผึ้งออกไป แต่ว่าไอ้ผึ้งมันก็ไปอยู่หรอก มันก็ไปบ้านหานะพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ก็ไปอ่อนอัวเขาคือเก่าแหละพี่น้อง บาดนี้ พี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าพื้นอีผึ้งให้ฟังพี่น้อง มื้อนี้เป็นเรื่องที่แบบว่า <laughs> มันเป็นความจริง มันเป็นความผิดของมันอีก <laughs> ความผิดของมันเองอะดิ ก็คือต้องเว้าท้าวกลับไปอีก สมัยตอนที่อยู่นำกัน ตอนอยู่นครพนมนำกันเด้อพี่น้อง ไปเต้นอยู่ที่ตะวันแดงนครพนมด้วยกัน จนบาดนี้ ก็หลังจากที่ร้านเริ่มเป็นโครงเป็นหยังแล้ว มีเวทีแล้วเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยนัดซ้อม บัดนี้ หลังจากที่มีเวที ทำเวทีเสร็จแล้ว เพิ่นก็เลยนัดซ้อมกันว่า เออ เนี่ย อยากเห็นแดนเซอร์ นักร้อง นักดนตรี มาซ้อมใส่กัน ว่าซั่น เพิ่นก็อยากให้มาซ้อม แต่จริงๆ พวกผมอะซ้อมก่อนหน้าที่วงดนตรีเขาจะมาซ้อมแล้วนะ ก็เลยพอฮู้อยู่ว่ามันเป็นจั่งใด เพราะว่าหนึ่งเราต้องซ้อมก่อน วงไหนที่จะมาเขาก็จะต้องส่งสคริปต์มา สคริปต์คือหยัง สคริปต์คือลิสต์เพลงที่ว่าเฮาสิเต้น เฮาสิฮ้องของแต่ละวันจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็สิส่งมาให้เฮาเบิ่งว่า อ๋อ มีเพลงนั้น มีเพลงใหม่ มีเพลงเก่า มีเพลงนั้นเพลงนี้เด้อตอนนี้จั่งซี้ เฮาก็ต้องพยายามมาเบิ่ง แล้วก็ต้องมาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ว่า อ๋อ จริงๆ แล้วมันเป็นแบบนี้นี่เองจั่งซี้ บาดนี้ พี่น้องสิมาเว้าหยังให้ฟังอย่างหนึ่ง ด้วยความที่มื้อหนึ่งเป็นมื้อที่แบบ คืนนี้นอนพักผ่อนให้เรียบร้อย แล้วพรุ่งนี้จะต้องซ้อมแล้ว ปุ๊บ มื้อเช้าต่อมา ตื่นมากัน กินข้าวกินปลาเรียบร้อย เสร็จปุ๊บ อาบน้ำอาบในแล้ว บัดนี้ออกไปฮ้าน ออกไปฮ้าน ก่อนที่จะออกไปฮ้านนี่คือ บอกว่า ก่อนออกจากบ้านปิดไฟ ปิดพัดลม ปิดหยังให้เรียบร้อยเด้อ อย่างประมาณนี้เนาะ เฮาก็ต้องเว้ากันอยู่แล้ว บาดนี้ มื้อนั้นด้วยความที่แบบ ต้องบอกก่อนว่าพี่น้อง ในห้องน่ะ ห้องแดนเซอร์นี่คือมีสองห้อง ห้องหนึ่งนี่เป็นของผู้ชาย อีกห้องหนึ่งเป็นของผู้หญิง ก็คือต้องแยกกันอยู่ แต่ว่าไอ้ผึ้งน่ะไปอยู่ห้องผู้หญิง เพราะว่ามันเป็นผู้หญิง <laughs> ก็ย้าย เพิ่นก็แยกไปอยู่ห้องผู้หญิง บาดนี้ แยกไปอยู่ห้องผู้หญิงปุ๊บ ก็ถึงเวลาไปซ้อม บอกให้เด็กน้อยว่า เฮาก็บอกเด็กน้อยว่าปิดไฟปิดฟืนให้เรียบร้อยเด้อ แล้วก็ออกไป บาดนี้เนาะ ด้วยความที่เพิ่นก็ปิดไฟปิดฟืนเรียบร้อยปุ๊บ ออกไป จนฮอด ก็ออกไปซ้อมเต้นอยู่ฮ้าน ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าเนี่ยพี่น้อง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เพราะว่าอย่างหนึ่งซ้อมเต้นแล้วก็ต้องกินข้าว เพราะว่าเขาสิมีข้าวให้เลี้ยงอีกนะพี่น้อง ตอนอยู่หั่น บาดนี้เนาะ หลังจากที่เฮ็ดทั้งหมดทั้งมวลแล้ว เบิดทุกอย่างปุ๊บ กลับมาห้องบัดนี้พี่น้อง กลับมาห้อง ด้วยความที่กำลังสิฮอดห้อง ก็เลยว่า เออ นี่ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปห้องก่อนเด้อ สิเข้าไปกับซุมนี่เซตนี่ก่อน เพราะว่ารถมันบ่พอ ก็เลยต้องเที่ยวกันสองเทื่อ ก็เลยเข้าไปก่อนเซตหนึ่ง บัดนี้ห้อง ผมก็เอะใจ ไปฮอดห้องปุ๊บ ห้องมันคือมีน้ำไหลออกมา ว่าซั่น ไอ้ตรง มันบ่แม่น มันไหลออกมาตรงหน้าห้องเลยเด้อพี่น้อง มันเป็นไหลออกมาจากหน้าห้องแหมพี่น้อง บัดนี้ก็โทรไปเอิ้นอีผึ้ง อีผึ้ง มึงมาห้องเดี๋ยวนี้ ว่าซั่น มึงล็อกห้อง มึงฟ้าวมาห้อง ว่าซั่น ก็ฟ้าวกลับมาห้อง อีผึ้งว่า ว้าย ตายแล้ว ว่าซั่น ข่อยลืมปิดน้ำ ว่าซั่น ปิดน้ำ ปิดน้ำก๊อกกันนะพี่น้อง บัดนี้น้ำมันละไหลท่วมออกมาเบิดเด้อพี่น้อง มันละไหล อีผึ้งก็ฟ้าวเปิดประตูเข้าไป บึ้งไปหนึ่ง โอ้ย แบบ มันแบบท่วมเป็นอันนี้เลยเด้อพี่น้อง คือแบบท่วมขาเลยนะ ท่วมเท้าเฮานี่นะพี่น้อง <laughs> คะแนนไฟมันบ่ช็อต ไฟบ่รั่วเนาะ ก็โชคดีไป โชคดีแฮง <laughs> บัดนี้ก็เข้าไปปุ๊บ ไอ้ห้องน้ำข้างหลังนี่มันจะเป็นโถงข้างหลัง ซึ่งมันก็ท่วม <laughs> ห้องครัวก็ท่วม ห้องนอนก็ท่วม หน้าบ้านก็ท่วมพี่น้อง <laughs> ไปท่วมห้องอีผึ้ง ที่นอนก็ลอยอ่องลองมึงมึงมึงอยู่สิไปเอา ลอยอยู่วืบวืบวืบ ทั้งหมอน ทั้งที่นอน ทั้งของใช้ส่วนตัวเพิ่นลอยน้ำ โอ้โห สนุกกันว่ายน้ำเลยบัดนี้ อีผึ้ง อีผึ้งมันบอกข่อยว่าข่อยลืมปิดน้ำ ก็ข่อยเห็นน้ำมันบ่ไหลว่าซั่น เดี๋ยวมัน <laughs> น้ำมันบ่ไหลเนาะพี่น้อง มันก็เลยเปิดน้ำทิ้งไว้ แต่ถิ่มไว้โดนโพด 3 ชั่วโมง มันก็ไหลเต็มห้องบัดนี้ ที่นอนก็เปียกเบิด <laughs> โอ้ บอกว่าพี่น้องมันเป็นจั่งใดต่อบัดนี้ บัดนี้ ด้วยความที่เพิ่นละ ด้วยความที่แบบว่าต้องเอาที่นอนมาบิดเนาะ <laughs> บิดตากกันเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหม่องปั่น บ่มีหยังเลยจักอย่าง ก็ต้องมาบิดมาอันนั้นมัน <laughs> ที่นอน กว่าจะได้นอนพี่น้องฮู้บ่ว่าจักโมง ทำความสะอาดกันแล้ว ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนฮอดตี 2 <laughs> อีผึ้งถูแล้วถูอีก บ่แล้วจักเทื่อ ถูแล้วถูอีก ถูจนอยู่หั่นแหละ ว่าแต่ โอ้ย เฮ็ดบาปข่อยแท้ ว่าซั่น ข่อยง่วงนอน นอนก็บ่ได้นอนจักเทื่อ ว่าซั่น โอ้ย อีปอบ เจ้าแม่มึงซั่วเนาะ ว่าซั่น มึงเฮ็ดไปทั่วละ ทีหลังอย่าไปหาลืมเด้อ ว่าซั่น ใครแน่อยู่ ผมอยู่อีกห้องหนึ่ง ก็เลยแบบว่ามันก็บ่ได้ท่วมไปใส่ห้องกันเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิท่วมเฉพาะห้องมันห้องเดียว <laughs> นั่นล่ะ <laughs> อีผึ้ง อีผึ้งอีกแล้ว <laughs> อีผึ้งอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง ด้วยความที่แบบจังซี่ล่ะ อีผึ้งมันเป็นคนที่แบบว่า สมัยมันยังเด็กน้อยเนาะ ก็บ่ได้ว่ามันดอก บ่ได้โทษมันดอก อันนี้ก็เว้าขำๆ เอามาเว้าให้หัวๆ ซื่อๆ ดอกว่า มันเป็นจั่งใดสมัยก่อน <laughs> ความสะเพร่ามันเองพี่น้อง อันนี้ดิ ความสะเพร่ามันเอง มันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลยเลินเล่อไปหน่อย <laughs> โอเคครับ จั่งใดก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่น้อง สวัสดีสวีดัส บ๊ายบาย ไปเล่นกีฬาก่อน